นิมนต์ขึ้นนั่งปก ในการ สวดทิพยมนต์ดวงชะตานะหรือเรื่องเกี่ยวกับดาวฤกษ์ ของคุณโยมประวิตรเนี่ยนะได้ถูกทำนายทายทัก ตามโหราศาสตร์นะหรือเขาเรียกว่าตามหลักของเซมแส โดยมี หลวงพ่อสมพงษ์เนี่ยเป็นคนที่ดูดวงชะตาแล้วก็ดูดาวฤกษ์ให้กับคุณโยมประวิตรวงษ์สุวรรณถ้าเป็นในตาม เรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับดาวฤกษ์ต่างๆเนี่ยมันได้100%
พลิกแผ่นดินพลิกแม่ธรณี ความเชื่อก็คือว่าตั้งแต่แผ่นดินตั้งแต่ดินก็ยัง แม่ธรณีก็ยังพลิกได้ อันนี้ก็มาเข้าพิธีสวด พลิกชะตา พลิกชะตาให้ร้ายกลายเป็นดีหรือให้ดีก็เสริมให้ดีขึ้นไป
พูดถึงความสำคัญแล้วก็รายละเอียดของพิธีหน่อยครับ มันเป็นพิธีอะไรแล้วก็มีพุทธคุณจะส่งผลต่อเจ้าของชะตายังไงบ้างครับ
อ๋อก็ เป็นพิธีที่เรียกกันว่าหนุนดวง เสริมดวงชะตาแล้วก็ชนะ สิ่งที่มุ่งหวัง หลายๆอย่าง ก็โดยมีคณะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยก็ได้ให้ความเมตตา อนุเคราะห์ในเรื่องเกี่ยวกับการทำพิธีต่างๆในวันงานที่ออกมาตามสื่อ
ครับ
แล้ว ทำอะไรยังไงทำไมถึงได้ไปทำพิธีที่นั่นนะคะ
อ๋อก็เนื่องด้วยเนี่ยนะอาตมาเนี่ยก็เพิ่งจะบวชได้ประมาณ10 กว่าวันโดยท่านพระอาจารย์มหาโกศลทิตโกสโรเนี่ยนะที่ ท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ ท่านก็ได้ ทราบข่าวว่าอาตมาเนี่ยได้มาสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่นี่ก็เลยไปนิมนต์อาตมาที่สถานปฏิบัติธรรมอริยมุนี ว่า ขอนิมนต์ขึ้นนั่งปก ในการ สวดทิพยมนต์แล้วก็ร่วมถวาย เขาเรียกว่า สิ่งวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆให้กับคุณโยมประวิตรวงษ์สุวรรณ โดยมี หลวงพ่อสมพงษ์เนี่ยเป็นคนประสานงานให้
สิ่งของที่ใช้ในงานพิธีมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
มีความสำคัญก็คือในเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตานะหรือเรื่องเกี่ยวกับดาวฤกษ์ ของคุณโยมประวิตรเนี่ยนะได้ถูกทำนายทายทัก ตามโหราศาสตร์นะหรือเขาเรียกว่าตามหลักของเซมแส โดยมี หลวงพ่อสมพงษ์เนี่ยเป็นคนที่ดูดวงชะตาแล้วก็ดูดาวฤกษ์ให้กับคุณโยมประวิตรวงษ์สุวรรณ
หมายถึงสิ่งของต่างๆที่อยู่ในพิธีรวมถึงการประกอบพิธีต่างๆเนี่ย เชื่อว่าจะหนุนให้กับ ท่านประวิตรเป็นนายกคนที่30ไหมคะ
ใช่โยม คือในตามตำรับตำราเนี่ยที่หลวงพ่อสมพงษ์ท่านพูดเนี่ยก็คือถ้าเป็นในตาม เรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับดาวฤกษ์ต่างๆเนี่ยมันได้100%แต่ทีนี้เนี่ยในทางที่เป็นความเชื่อเนี่ยกับทางโลกเนี่ยจะต่างกันนิดนึง นะก็ต้อง ใช้วิจารณญาณด้วย นะตรงนี้
หมายถึงว่าดวงของท่านประวิตรเนี่ย
ใช่
กำลังโดดเด่น
ใช่โดดเด่นมากโยม
แล้วก็จะได้เป็นนายกที่30
ใช่โยม
เพราะอะไรทำไมถึงเราถึงมั่นใจว่าเป็นแบบนั้นครับ
ใช่เพราะว่าหลวงพ่อสมพงษ์เนี่ยท่านถือว่าเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำนายทายทักแล้วก็ท่านก็ไม่ค่อยได้ ทำนายทายทักอะไรมากนอกจากว่าคนที่ท่านเห็นว่าสมควรแล้วที่จะบอกที่จะอะไรท่านถึงได้ทำนายทายทักให้
ครับแล้วท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในตัวของท่านถึงประวัติที่ผ่านมาว่ากับการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยครับกับให้คนใหญ่คนโตเนี่ยครับ
อ๋อ ก็สำหรับตัวอาตมาเองเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ศึกษาเล่าเรียนมาตั้งแต่เล็กๆนะแล้วก็ ไปเป็นฆราวาสนะก็ยังทำพิธีกรรมนะช่วยเหลือพระพุทธศาสนาแล้วก็สอนในด้านศาสนาพิธีกรรมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยอาตมาจะเป็นคนที่ระงับเหตุตลอดเพราะเพื่อไม่ให้สังคมไทยเราทะเลาะกัน
เขาก็เลยนิมนต์ให้ไปเข้าร่วมพิธี เสริม ชะตาเสริมดวง อะไรประมาณนั้น
อืม
เป็นพิธี ความเชื่อ
ครับ
<laughs> เสริมดวงหนุนดวง
อืมเกี่ยวกับความเชื่อนี่ครับจะส่งผลต่อชะตายังไงบ้างครับ
ก็ มันก็เป็นความเชื่อของ ผู้ที่ มีความศรัทธาในทางด้านนี้ก็คือสวดนิมนต์ครูบาอาจารย์นิมนต์พระ ไปสวดต่อชะตาต่อมันเป็นประเพณีทางภาคอีสานเราอยู่แล้ว เหมือนว่าเสริมถ้า ชะตาเราดีเราก็ไปสวดเสริมให้ดีขึ้นไปหรือถ้าใครชะตาไม่ดีชะตาขาดชะตา ไม่ราบรื่น ก็ นิมนต์พระไปสวด ต่อชะตา ให้ตนเองได้ ประสบความสำเร็จหรือว่ามีความสุขความเจริญ อะไรประมาณนั้นแหละ
ครับ สิ่งของที่ใช้ในพิธีเนี่ยครับมันจะมีอะไรบ้างอะครับ
ก็มี เหมือนสวด นั่งอธิษฐานจิตเหมือนสวดมนต์สวดเจริญพุทธมนต์ เหมือนทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าในพิธีก็มีอะไรผานไถ ผานไถมีแต่ผานไถนั่นแหละที่ไปทำเข้าพิธี ผานไถโบราณ เขาเรียกผานไถ เหมือน พลิกแม่ธรณี ผานไถโบราณแบบเหมือนเขาไปทำ อะไรทำไร่ทำนาทำ สวนอะไรที่เขาพลิกแผ่นดินพลิกแม่ธรณี ความเชื่อก็คือว่าตั้งแต่แผ่นดินตั้งแต่ดินก็ยัง แม่ธรณีก็ยังพลิกได้ อันนี้ก็มาเข้าพิธีสวด พลิกชะตา พลิกชะตาให้ร้ายกลายเป็นดีหรือให้ดีก็เสริมให้ดีขึ้นไป เป็นประเพณีเป็นโบราณนะเป็นโบราณกาลส่วนพระครูบาเองก็ไม่ค่อยได้รู้เท่าไหร่หรอก <laughs> เรื่องราวต่างๆ
ครับ อืม
ก็ไปตาม เขานิมนต์
เป็นใครนิมนต์นะครับตอน พระครูบา
คือ มีผู้มานิมนต์นะ เขาเป็นอะไรนะเป็น เขาเรียกอะไรชินแสบ่
เป็นพระสินแสอย่างเงี้ยครับ
เป็นชินแสแล้วก็มาบวช แล้วก็ไปอยู่วัดที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยมาช่วยทางนี้แหละ
อืม
มาช่วยมาในทางนี้แล้วทีนี้ท่านก็เลยว่าได้มีโอกาสแล้วก็ นิมนต์ให้ท่านไป
อืม
ช่วยหน่อย ไปทำพิธีช่วยหน่อย แล้วก็ไป
ภายในงานที่ไปสวดอะครับมีพระที่ได้รับกิจนิมนต์นี้กี่รูปอะครับ
ที่ไปด้วยกันก็ ไปวัดทางวัดพระอาจารย์นะ ส่วนมากมีแต่พระทางพระอาจารย์ท่านจัดไป ส่วนครูบาเองก็ไปรูปเดียว ที่อยู่วัดนี่นะไปรูปเดียว ที่นั่งปกจริงๆก็มีแค่5 รูป ที่นั่งบนธรรมาสน์นั่งที่เขาจัดไว้ให้อ่ะ ไป
คำว่าหนุนดวงลุงป้อมนี่หมายถึงว่า หนุนให้ลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30แบบนี้เหรอคะ
อันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ก็หนุนให้แก อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนี่แหละ
อืม
หนุนชะตาหนุนดวง
ค่ะ
เขาว่าก็เขานิมนต์ไปว่าเขาว่าอย่างนั้นน่ะ เราก็ไปเราก็ไม่รู้ว่าดวงเขาดีหรือไม่ดีเราก็ไม่รู้เราก็ไปตามนิมนต์เขา
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องจะเป็นหรือไม่ได้เป็นนั้นก็เป็น บุญเป็นดวงวาสนาของเขาเองน่ะ ก็คงไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็ไปทำพิธีเหมือนพิธีทั่วไปแหละเหมือนพิธีที่ เหมือนพุทธาภิเษก นั่งในโบสถ์ สวดในโบสถ์ นั่ง4 รูป 5 รูปนั่งปก ทำน้ำพุทธมนต์ เพื่อประพรม ประมาณนั้น